พี่คิดว่า คุณฉันควรได้ดูคลิปนี้นะคะพอดีเรไรส่งมาให้พี่
คลิปอะไรครับ
น้องยอดเล่าว่า มันเกิดขึ้นจากการบันดาลโทสะของน้องยอดจริง แต่น้องยอดได้สติ แล้วก็หยุดรถ เพราะคุณฉัน
เพราะผมล่ะ แล้วทำไมไม่ใช้หลักฐานนี้ในการพิจารณาคดีล่ะครับ ภาพมุมนี้มันเห็นชัดกว่าเยอะเลย ว่ามีระยะเบรกก่อนจะถึงรถ ถ้าใช้หลักฐานนี้ถ้าสู้คดีเนี่ย อาจจะติดคุกน้อยกว่านี้นะครับ หรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้
อืม น้องยอดบอกพี่ว่า ถึงแม้ว่าน้องยอดจะ สำนึกไม่กี่วินาที แต่เริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการบันดาลโทสะของน้องยอดจริงๆ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณโสตาย จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ จะเอาชีวิตพี่โสกลับคืนมาก็ไม่ได้ แล้ว น้องยอดก็คงจะ ระอายใจมากนะคะถ้าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้รับผลกรรมอะไรเลย น้องยอดก็ยอมเข้าไปชดใช้กรรมข้างในดีกว่าจะต้อง นอนฝังร้ายทั้งชีวิตอะค่ะ
คำตัดสินของศาลอาญาคดีนางเอกชื่อดังคุณเยาวยอดเจริญวัฒนาไพศาลคุณเยาวยอดนั้นจะไม่แต่งตั้งทนายความเพื่อขอต่อสู้คดีรวมถึงเธอยังขอรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาและที่ช็อกสะเทือนวงการศาลยุติธรรมเป็นอย่างมากคือเธอได้มีการยื่นเจตจำนงอย่างชัดเจนนะคะว่าหากมีคำพิพากษาว่าเธอผิดจริงเธอจะขอรับโทษทันทีแบบไม่ขอรอลงอาญาใดๆค่ะ ซึ่งจากหลักฐานจริงที่ได้จากกล้องหน้ารถของพยานผู้อยู่ในเหตุการณ์แบบที่ไม่ถูกตัดต่อซึ่งเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับที่อดีตสามีเคยแฉลงโซเชียลมีเดียนะคะศาลจึงมีคำตัดสินให้เธอผิดในสามข้อหาค่ะคือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความกลัวและประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายถึงทั้งสามข้อหานี้นะคะทำให้เธอมีโทษจำคุกนานกว่าสิบปีค่ะแต่ด้วยความที่เธอแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนและแสดงให้เห็นถึงความสำนึกผิดของเธอว่าจะไม่ขอต่อสู้คดีและไม่ขอรอลงอาญาใดๆนั้นศาลจึงได้พิพากษาตัดสินให้เธอจำคุกเพื่อเป็นคดีตัวอย่างค่ะเพราะถึงอย่างไรแล้วเธอก็คือจำเลยที่เป็นต้นเหตุแห่งความตายของผู้ตายจริงค่ะ
คุณยอด
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้
BugAboo อินเตอร์